สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะสำหรับคนที่รอรักเก่าว่าคนรักเก่าจะมีเกณฑ์วนกลับมาไหมในเดือนนี้นะคะ ท่าทีของเขาเอ่อ สถานการณ์ของเขาความรู้สึกที่เขามีต่อเราและเกี่ยวกับคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์คนเก่าของคุณดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เขามีแฟนใหม่หรือยัง เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ของเขาเนาะ แล้วก็ชีวิต Knight of Wands ค่ะ อืม ห้าไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า เขามีเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ยึงดึงกันนะคะ ความวุ่นวายในความสัมพันธ์ ทะเลาะเบาะแว้งคุยกันไม่รู้เรื่อง จับปลาสองมือหรือทำอะไรสักอย่างนึงค่อนข้างวุ่นวุ่นนะคะ ความสัมพันธ์เขาช่วงนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นนิดนึง ปวดหัวหน่อยๆนะคะ สิบดาบนี่ไง มันก็เลยเป็นสิบดาบ และเขาพยายามที่จะ balance ตัวเองมากๆ ไพ่ของการ balance มีอยู่สองใบ แล้วมันก็ขึ้นมาสองใบเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะเอายังไงต่อไปดี เขาจะวางแผนอนาคตกับคนนี้หรือยังไงดีนะคะ กำลังเครียด กำลังเซ็ง แล้วก็ยังเจ็บหนักอยู่นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูความรู้สึก ของ เขาที่มีต่อคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างคะ The Sun ค่ะ Queen of Swords เขารู้สึกว่าคุณแบบ เออ อยากให้คุณไปเริ่มใหม่ อยากให้คุณมีโอกาสที่ดี เนี่ย เขาอยากให้คุณเริ่มใหม่ เขาไม่อยากให้คุณจมนะคะ อยากให้คุณเริ่มใหม่ มีคนคุย มี มีความรักที่ดีอ่ะ สิบ สิบถ้วย จากที่ผ่านมาถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เขาก็รู้สึกดีนะคะ แต่บางครั้งมันเหมือนคุณเข้ามาเติมความสดใส เหมือนเติมโลกใบใหม่ให้กับเขา แต่ว่าโอเคแหละ มันถึงช่วงเวลาที่เราอาจจะแยกย้าย ถามว่าเขาคิดถึงไหม เขาก็คิดถึง แต่เขาก็คืออยากจะบอกว่าเขาเองก็มีการเริ่มต้นใหม่ เขาก็อยากให้คุณได้เริ่มต้น ฉลองความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเช่นเดียวกันนะคะ ที่ผ่านมามันก็เป็นความสุข เป็นความรักที่ดี เป็นความรักยังมันก็มีอะ memory เรื่องดีๆ เขาก็ยังจดจำนะ ไม่ได้ว่าเขาจะลืมไปทุกทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหม หรือเขาคิดยังไง อยากจะบอกอะไรไหมหรือเขาคิดยังไง Hermit ค่ะ คิดถึงค่ะ อยากให้อยากได้โอกาสค่ะ สองถ้วย อืม อยากจะรักอีกครั้ง แต่ก็กลัวเจ็บ เพราะก็ยังเจ็บอยู่นะคะ อืม เขาเข้าใจอารมณ์นั้น เขาเข้าใจอารมณ์นั้น และเราก็เข้าใจอารมณ์นี้เหมือนกันนะคะ Queen of Swords อืม ขึ้นมาแบบเดิมๆเลยอะ อยากให้รู้ว่าที่ผ่านมาก็รัก ปัจจุบันก็ยังรักแหละ แต่มันไปต่อยากหน่อยอะ ไปต่อยากนิดนึง ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ ทุกวันนี้เขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน อืม ต่อไปค่ะ เซียมซีมา เซียมซีค่ะ มา เซียมซีอยากจะบอกอะไรกับชาวพิจิก กับคนรักเก่าบ้างคะ สืบเก่ง ในที่นี้น่าจะมีคนแอบส่องอยู่ หรือแอบส่องเรื่องของเขานะคะ ใน Facebook Instagram ต่างๆ ถ้าบล็อกคุณก็สร้าง account ใหม่ไปส่องอยู่ดี แอบรัก ยังรักอยู่อ่ะ ยังตัดใจไม่ได้อ่ะ เหตุเกิดจากความเหงา เหตุเกิดจากความเหงา เขาอาจจะเหงาเลยทำให้คิดถึงเรา หรือคิดถึงเราในช่วงเวลาที่เขาเหงา หรือว่ามีไม่มีใครที่เข้าใจเขาอะไรทำนองนี้ค่ะ อืม หรือเขาเองก็ยังส่องคุณอยู่ หรือคุณเองเป็นคนส่องเขานะคะ แอบรักก็คือเก็บความรู้สึกนั้นในใจไม่ยะไม่กล้าบอกว่าเออยังรักอยู่นะ หรือยังคิดถึงอยู่นะ อะไรทำนองเนี้ย โอเค เรามาดูเปอร์เซ็นต์ของการที่เขาจะกลับมานะคะ เป็นยังไง มีเกณฑ์ที่จะกลับมาไหม ขอ confirm ขอ confirm นะคะ ยังสับสนอยู่ค่ะ เรื่องตัวเลือก ตัวเลือกเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ได้คุยได้ ยังสับสน แต่มองว่าโอกาสกลับมาไหมมีค่ะ มีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เขาเคลียร์ความสับสนในใจของเขาก่อนนะคะ อาจจะเป็นปลายเดือนหรือไม่ก็เดือนหน้าเลยเนาะ โอเคค่ะ บทสรุปหน่อย ขอบทสรุปนิดนึงค่ะ จะมีความรักใหม่เข้ามานะคะ จะมีการได้พูดคุยหรือความสัมพันธ์ดำเนินไปค่อนข้างเร็วนะคะ ส่วนเรื่องคนเก่าก็อย่างที่บอกค่ะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่คุณก็ยังคิดถึงเรื่องราวของคนเก่าๆอยู่เลยนะคะ เนี่ย เป็นการยึดติดนะคะ และบางทีเรากีดกันโอกาสที่เข้ามาด้วยเหมือนกัน หรือบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ถูกสเปคคุณนะคะ โอเคค่ะ ให้ความรัก อยากจะบอกอะไรกับชาวพิจิก และคนรักเก่าบ้าง Trust ค่ะ ความเชื่อใจ Pay attention to the red flag นะคะ แล้วก็ Finance and Career ค่ะ ช่วงนี้ความรักถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ คุณเบื่อมันเหลือเกิน คุณไม่อยากรับใครเข้ามาแล้ว ให้คุณโฟกัสไปที่เรื่องการงานการเงินจะดี ดีมาก ความเชื่อใจอย่างน้อยให้คุณเชื่อใจในตัวคุณเองนะคะ เชื่อใจ และสถานะว่าความรักมันไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เสมอไป มันเป็นช่วงหนึ่ง ไม่ชอบการที่จะบอกว่าดวงตก มันไม่ดวงตกนะคะ มันเป็นแค่ช่วงที่เราดาวลง มันมีอัพดาวอะในชีวิตของคนเรานะคะ แค่เรายอมรับกับมันแล้วก็ แก้ปัญหาตรงนั้นนะคะ ที่ตรงนั้นมันจะมีสัญญาณบางอย่าง ให้คุณได้รู้แหละ คุณ คุณแต่ละเคสแต่ละคนเนี่ยมันก็มีอะไรที่แตกต่างกันไป จะต้องไปเช็คกันเอาเองนะคะ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องน่ากลัวไหม มองว่าไม่น่ากลัวนะคะ อย่างที่บอกว่าโฟกัสไปที่เรื่องการงานการเงินไปเลยนะคะ ดีสุดค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีใด จะมีเกณฑ์วนกลับมาหาชาวพิจิกบ้างนะคะ เรามาดูค่ะ เมษจะกลับมาไหมคะ โอ้ Ace of Pentacles อืม มีก็คุยในเรื่องเดิมๆ เบื่อเรื่องเดิมๆ หรือไม่ก็มีโอกาสได้คุยแต่ว่า มันไม่พัฒนา เออ มันไม่พัฒนาแล้วก็มันไม่โอเค นะคะ ต่อไปค่ะ พิเอ่อ พฤษภค่ะ พฤษภนะคะ จะกลับมาไหม Queen of Pentacles Ace of Swords มีเกณฑ์กับการตัดสินใจที่จะกลับมา อาจจะเป็นตัวคุณที่เป็นฝ่ายเข้าไปอะค่ะ เป็นฝ่ายวิ่งเข้าไปแทน หรือทักไปแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณทักไปแล้ว พฤษภคนนี้เนี่ยจะตอบคุณไหม คุยค่ะ แล้วมีโอกาสได้คืนดีอะคนนี้เปอร์เซ็นต์สูงหน่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปค่ะ เมถุน เมถุนจะมีเกณฑ์วนกลับมาไหมคะ The Sun ค่ะ เขามีการเริ่มต้นใหม่แล้ว ท่าทางของเขาเนี่ยคือเขาไม่อยากวุ่นวายอะไรแล้วอะเหมือนกับว่ามีการคุยหรือทะเลาะกันค่อนข้างที่จะไม่โอเคสำหรับเขาแล้วก็ตัวคุณด้วยเหมือนกัน ความคิด ที่ไม่ตรงกันนะคะ ความรู้สึกต่างๆ มันก็เลยรู้สึกว่ามีทิฐิมีอีโก้เกิดขึ้นนะคะ เขามองว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ต่อไปกรกฎค่ะ กรกฎจะกลับมาไหมคะ Hangman ค่ะ The Sun ค่ะ เขาไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ เขาพยายามเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าใจเขาก็ยังดิ่ง เป็น Hangman อยู่อย่างนั้นก็ตาม หรือเขาควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ได้ก็ตาม แต่เขามองว่าฉันจะต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ ฉันจะต้อง move on จากจุดนี้ให้ได้เนี่ยค่ะ ต่อไปสิงห์ค่ะ สิงห์จะกลับมาไหมคะ สิงห์จะกลับมาไหมคะ เขายังส่องเราอยู่นะ Queen of Wands แต่ว่าการที่จะกลับมาไหม เขายังไม่แน่ใจ มีไพ่เดทเกิดขึ้น เขาพยายามยอมรับกับมันนะ เหมือนเขาต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะ ยังส่อง ยังอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่เขาก็ลังเลที่จะกลับมานะคะ ห้าสิบห้าสิบ ต่อไปกันค่ะ กันจะกลับมาไหมคะ Tower Temperance ถ้ามาจะมาในลักษณะของมิตรภาพของความเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ อืม จะเป็นลักษณะนั้น อาจจะเจอกันโดยบังเอิญ หรือไม่ก็มีการโทรมา อยู่ก็โทรมาหรือส่งข้อความมาอะไรทำนองเนี้ย เป็นอะไรที่คุณเองก็คาดไม่ถึง แต่ความสัมพันธ์มันไปได้แค่เพื่อนหรือมิตรที่ดีเท่านั้นนะคะ ต่อไปตุลนะคะ ตุลจะกลับมาไหมคะ หกดาบนะ มีการไปละ แล้วก็กำลังดีลลิ่งกับใครอยู่ มีการเริ่มต้นใหม่ มีการทำท่าเหมือนจะได้คบหากันแล้วแหละนะ เป็นลักษณะนั้น แต่ถามว่าคิดถึงไหม ก็มีคิดถึงบ้าง แต่เขาคือเดินหน้าเต็มกำลังมากๆนะคะ ต่อไปพิจิกค่ะ พิจิกจะกลับมาหาพิจิกไหมคะ แปดไม้เท้า มีเกณฑ์ได้คุยนะคะ มีเกณฑ์ได้พูดคุยกัน แต่เขาอาจจะทำอะไรมากไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องไปไปมามาค่ะ คือคุยแล้วก็หายหรือถามคำตอบคำประมาณนี้ ต่อไปธนูนะคะ ธนูจะกลับมาไหม The Star ค่ะ อืม เขามองไปข้างหน้ามากกว่า ถามว่าเขาโกรธแค้นอะไรคุณไหม มองว่าไม่นะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาใน เอ่อ energy ที่ค่อนข้างดีนะคะ อาจจะมีการได้คุยบ้าง แต่ว่าเหมือนเช็ค เช็คเรตติ้งเฉยๆว่าคุณยังรู้สึกรักหรืออะไรเขาอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ อืม แค่ประมาณนั้นแนวนั้น ต่อไปค่ะ มังกร มังกรจะกลับมาไหมคะ Queen of Swords Justice นะคะ The Star อืม แนวนี้น่าจะไม่กลับมา เขายอมรับกับการตัดสินใจนะตอนนั้นแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ คนก็เยอะนิดหนึ่งที่จะเข้ามาคุย เขาอยากพักผ่อน เขาอยากพักใจ พักกาย บวกด้วยอีโก้ทิฐิต่างๆด้วยค่ะ เออ แล้วเขาก็พยายามที่จะ balance ตัวเขาเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปกุมนะคะ ต่อไปกุมจะกลับมาไหมคะ หกดาบอีกแล้ว สี่ดาบอีกแล้ว โอเคค่ะ ยังเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ แต่ว่าคือเขาคือ คือ move on แล้ว อืม แล้วเขาอยากพักหัวใจ อยากพักใจก่อนนะคะ ยังไม่พร้อมกลับเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ มีนค่ะ สุดท้าย มีนจะกลับมาหาพิจิกไหมคะ โอ้ยใบนี้อีกแล้วอ่ะ ตลอดเลย คือเป็นลักษณะที่มีคนคิดถึงนะ พิจิก คนรักเก่าของคุณส่วนใหญ่ ในหลายๆราศีแล้วเนี่ย คิดถึงแต่คือเขา move on ไง เขามองไปข้างหน้าแล้วค่ะ เขาหันหลังให้กับความรักครั้งนี้ แต่เขาก็ยังคิดถึงอยู่บ้าง ก็ยังมีความทรงจำดีๆอยู่เนาะ มันก็ไม่ได้แบบจะตัดไปซะทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะจบในลักษณะใดก็ตามนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวพิจิกก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ